โยสวีดัสสวัสดีครับ ทักทายเพื่อนๆทุกคนด้วยนะ เป็นยังไงกันบ้างกับ Genshin Impact patch จันทราที่ หนึ่ง มีใครสุ่มตู้กาชาตู้นี้กันไหมฮะ ถ้าสุ่มตู้นี้โดนไปกี่ roll กันบ้างครับ ส่วนตัวผมดวงดีมาก เพราะกดปุ๊บออกปั๊บเลย ต่อจากล่าสุดที่เพิ่งสุ่มอินเนฟ่าใน patch ก่อนหน้านี้มาครับ และกดเพิ่มอีก สามสิบ roll เฮ้ย ตกใจมากเบิ้ลสองทองมาเฉย ได้มิสกิกับ Lauma C หนึ่ง มา ดีใจมากๆที่ออกเร็วขนาดนี้ และผมกดเพิ่มอีก สี่สิบ roll โอ้โห ดีใจมากๆเลยครับ ได้ C สอง มา ตู้นี้เป็นตู้ที่ผมประหยัดตังค์ในการเปิดกาชาตัวละครมากๆ ดูเหมือนจะดีนะ แต่ไปเสียตังค์หนักๆ ในตู้อาวุธ โอ้โห หลุด rate ยับยับทั้งลึกแล้วก็ลึกอีกไปยันการันตี โคตรแย่ กาชามันก็แบบนี้แหละ เดี๋ยวก็มีดีบ้างไม่ดีบ้าง หรือบางทีก็ดีสุดๆไปเลย บางทีก็แย่สุดๆไปเลย นี่คือประสบการณ์กาชาของผม ผมอยากฟังของเพื่อนๆบ้างอะแชร์ประสบการณ์กาชาของคุณลงในช่องคอมเมนต์หน่อยครับ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆ การกดกาชาของทุกๆคนเลย ส่วนคนที่กำลังลังเลว่าจะเปิด Lauma ดีไหม ในคลิปนี้มีคำตอบมาให้ แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหากัน ถ้าคุณชอบคอนเทนต์รีวิวตัวละครแบบนี้ คุณอยากจะสนับสนุนสตรีมเมอร์ คุณสามารถทำได้ง่ายๆ เพียงแค่กดไลค์หนึ่งครั้งให้กันขอบคุณมากๆครับ อ่ะ มาผมจะสรุปความคุ้มค่าและ skill ความสามารถของ Lauma แบบสั้นๆ เข้าใจง่ายให้ ชวนคุณมาดูข้อดีข้อเสียตัวละครกันก่อนครับ ข้อดี หนึ่ง ลูน่าบูมยิ่งใหญ่มาก ตัวละครบูมสุดๆ เออผมหมายถึงลูน่าบูมนะ หรือที่เราเรียกภาษาไทยกันว่างอกเงยจันทรานะก็ดูตรง damage สิ ที่มันบูมกว่าเดิม เพราะว่า damage มันสูงขึ้น มัน cri ได้ สอง Hyperbloom เบอร์เจียนก็ติด cri ได้เช่นกัน สาม การจัดทีมหลากหลาย สี่ ทีมฟรี อาวุธฟรี มีให้พร้อม ตัวแจกฟรีไอโนะสี่ดาว แจกจากเนื้อเรื่องช่วยแปะน้ำจากนอกสนามได้ แจกอาวุธสื่อเวทฟรี ก็รับจากอีเวนต์วันที่ สิบสอง กันยานี้ ห้า ติด meta ใหม่และยังเก่งได้มากกว่านี้ หก สำรวจโลกดีมาก Lauma สามารถกดตีค้างแล้วแปลงร่างเป็นกวางทำให้เราเดินทางได้สะดวกมากยิ่งขึ้น เจ็ด เล่นง่ายครับ แค่กด E กับ Q ต่อมาข้อเสียที่เราเห็น Lauma ณตอนนี้นี่ยังไม่ใช่เวอร์ชั่นที่เก่งที่สุด แม้ตัวจะเก่งมากๆ งงไหมคือปัจจุบันเนี้ยก็โคตรเก่งและเป็น meta ใหม่ แต่มันสุดได้มากกว่านี้เพราะอะไร เพราะตัวที่มาตอนช่วงต้นเมืองใหม่ มันมักจะมีตัวอนาคตมาอัปเกรดหรือมา combo ด้วยกันอยู่แล้ว ก็เลยกลายเป็นว่าในณตอนเนี้ยคุณก็ต้องรอจนกว่าเขาจะฟูๆมากกว่านี้ครับ ด้วยความที่ตัวละคร Nod-Krai มันจะมีฟังก์ชันเพิ่มเติม ถ้ามีตัว Nod-Krai มาเล่นด้วยกัน มันจะเสริมตัวละคร Nod-Krai ไปด้วย ส่วนข้อเสียข้อที่เหลือผมก็พยายามนั่งนึกแล้วนะ แต่ก็ยังนึกไม่ออกครับ ใครที่เจอข้อเสียเพิ่มเติม หรือข้อดีเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์เสริมมาได้เลย ทีนี้เรามาดูความคุ้มค่าตัวละครกันบ้างสำหรับสายฟรีเปิดแค่ C ศูนย์ แล้วใช้อาวุธฟรีจบ ส่วนสายเติม C หนึ่ง จะคุ้มค่ามากกว่าอาวุธ เพราะ C หนึ่ง สามารถ heal ได้ทำให้เราจัดทีมได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นคุ้มสุดๆ และถ้าคุณอวยตัวนี้มากกว่านั้น C สอง โคตร peak ครับ damage Lauma เพิ่มขึ้นราวๆ สามสิบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และ damage เพื่อนๆในทีมก็เพิ่มเฉลี่ยราวๆ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แรงจัดเลย ส่วนอาวุธประจำตัวจะทำให้ damage เพิ่มขึ้นราวๆ สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งคิดเป็น damage ทีมนะ และ ซี หก โอ้โห บ้าบอมาก damage เพิ่มขึ้นเท่าตัว ยกตัวอย่างถ้า ซี ห้า คุณทำ damage ได้หนึ่งล้าน ซี หก ก็เพิ่มเป็น สอง ล้านนะสรุปทั้งหมดทั้งมวลจุด peak ก็คือ ซี สอง ถ้ามีงบไปถึงก็ลุย ซี สอง เลย แต่ถ้ามีงบแค่ หนึ่ง ทองก็เลือก ซี หนึ่ง ก่อน ต่อมาสิ่งที่คุณรู้ก่อนเล่น Lauma หนึ่ง ของอัพตัวละครทั้งหมดสามารถกดดูตรงแท่น craft ได้และเขาจะบอกทั้งหมดเลยครับ สอง ลำดับการอัพ skill เน้นอัพไปที่ E กับ Q ก่อน ถ้าอัพเต็มได้ยิ่งดี ตีปกติจะอัพหรือแบบก็ได้เอาไว้สุดท้ายเลย สาม วิธีเล่นตัวละครตัวนี้ง่ายมากกด E เพื่อสร้างวงเวทแปะไม้จากนอกสนามได้เรื่อยๆ และมอนก็จะโดนลดต้านไม้ต้านน้ำ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เวลาทีมเราทำปฏิกิริยาก็จะได้ stack พระจันทร์มา เมื่อพระจันทร์ครบ สาม จังหวะนั้นแหละให้กด E ค้าง และมันจะส่งผลต่อการเพิ่ม buff damage จากท่าไม้ตายของ Lauma ทีเนี้ยพอ Lauma กดท่าไม้ตายทีมจะทำ damage ได้สูงขึ้น เพิ่มความเสียหาย Bloom Hyper Bloom Burgeon และ Lunar Bloom แปลว่าวิธีการเล่น Lauma มันก็เลยง่ายๆเพียงแค่กด E และก็ Q ครับพรสวรรค์เปลี่ยน Bloom ให้เป็น Lunar Bloom เพิ่มความเสียหายสูงสุดได้ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็คือให้เราทำชำนาญธาตุไว้ แปดร้อย นั่นแหละ Bloom Hyper Bloom Burgeon มีค่า cri ตายตัว cri rate สิบห้าเปอร์เซ็นต์ cri dam หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถเพิ่ม cri rate จาก ซี สอง ของนาฮิดะได้ ถ้ามีตัว Nod-Krai เพิ่มมาในทีม Lunar Bloom ที่ทีมสร้างจะเพิ่ม cri rate สิบเปอร์เซ็นต์ cri dam ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง สอง เอฟเฟกต์นี้ไม่สามารถทับซ้อนกันได้ แปลว่าคุณต้องเลือกเอาว่าจะใช้เอฟเฟกต์ไหน ระหว่างเล่นแบบหนึ่ง Nod-Krai ตัวเขาเองเลย หรือสอง Nod-Krai นอกจากนั้นถ้า Lauma มีค่าชำนาญธาตุ แปดร้อย ความเสียหายสกิล E ก็จะเพิ่มขึ้นสูงสุด สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลย และก็จะมีการลด cooldown ร่างกวางด้วย แต่ถ้าเกิดเล่นจริงๆอ่ะผมแนะนำว่าทำ อี เอ็ม ให้เยอะไปเลยครับ อย่างผมเล่นอ่ะผมทำพัน up เลย สี่ การจัดทีมเล่นยังไงก็ได้ ขอยืนพื้นเป็นธาตุไม้กับน้ำก่อน ถ้าเป็นสายฟรีก็ยืนพื้น สอง สล็อต เช่น Lauma คู่กับไอโนะหรือ Lauma คู่กับนายน้อย ในกรณีที่ ไอ ดี ของคุณนั้นมีนิรูไปเล่นสาย Bloom ได้เลยครับ ถ้าไม่มีนิรูมี สอง สายให้เลือกเล่น ใส่ตัวสายฟ้าเข้าไปเป็น Hyper Bloom ใส่ตัวไฟเข้าไปเป็น Burgeon ลำดับต่อมาก็ดูว่าใน ไอ ดี ของคุณน่ะเอื้อต่อการทำทีม comp ไหนบ้าง ทีม Bloom Lauma นาฮิดะ นิรู โคโคมิ ไม่มีโคโคมิก็ใช้บาบาร่าแทนได้ หรือจะเป็นทีมนี้ Lauma หมอไป นิรู ไอโนะไม่มีหมอไปเหยาๆตัวสีดาวก็แทนได้ สาย Hyper Bloom เลือกสายฟ้านอกสนามมาก่อน หนึ่งตัว ชิโนบุมีอยู่ในตู้กาชาแถม heal ได้ด้วย ส่วนถ้าเกิดในทีมมีตัว heal อยู่แล้วใส่ไรเดน เอ ก็เล่นได้เช่นกัน หรืออีกหนึ่ง combo ใส่อิเนฟ่าเข้ามา แล้วมันก็จะติด Lunar Charge ด้วย ต่อมาเลือกตัวละครแปะน้ำนอกสนาม เลือกใครก็ได้ใน สี่ ตัวนี้ และลำดับสุดท้ายเลือกตัว ดี พี เอส เข้าทีม พี่นิวหรือพี่แต้มก็โหดมากๆ เพราะเรามีการลดต้านน้ำและลดต้านไม้ ส่วน Quick Bloom ไซโนและคอรีนเราก็จะไม่ใช้ไรเดนหรือชิโนบุก็ไปใส่ตัว off-field ตัวอื่น หรือว่าธาตุอื่นๆก็ได้ ยกตัวอย่างทีม พี่นิว ฟูอิเนฟ่า Lauma โคตรโหดโคตรแรงตัว meta ทั้งทีมเลย พี่แต้ม Lauma เย่หลานชิโนบุทีมนี้ก็ตึง Lauma หมอไปนายน้อยไรเดนทีมนี้สามารถเอาหมอไปหรือไรเดน take field ก็ได้สายฟรี Lauma นายน้อยไอโนชิโนบุเล่นง่ายใช้ตัวประหยัดเล่นได้ตั้งแต่ต้นเกมกลางเกมยัน end game เลยครับทีมนี้ถ้าคุณจะเอา buff Hyperbloom ก็เปลี่ยนไอโนออกใส่ เอ็ม ซี ไม้หรือใส่คอนเล่เข้ามาแทนส่วนเบอร์เจียนก็แค่ใส่ธาตุไฟเข้ามาครับจะเป็น Lauma เหยาๆนายน้อยโทมะก็เล่นได้และนี่คือไอเดียในการจัดทีมคร่าวๆครับยังมีทีมอื่นอีกเยอะแยะมากมาย ห้า การเลือกใช้ Artifact ถ้าในทีมยังไม่มีใครใส่เซตไม้เลยคุณต้องใส่เซตไม้ก่อนนะแต่ถ้าเกิดมีคนใส่เซตไม้แล้วจะเลือกเป็นสี่กิลหรือจะยำสองชำนาญสองชำนาญก็ได้ถ้ามีตัวน็อตคลายก็ให้ใส่แฟกสีฟ้าเมื่อแปะธาตุจะเพิ่มความชำนาญธาตุและทำปฏิกิริยาธาตุแรงขึ้นออฟหลักสามารถใส่เป็นชำนาญธาตุทุกช่องได้เมื่อมีตัวไม้หนึ่งตัวในทีมทำฟื้นฟูพลังงานช่วง หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ จนถึงราวๆ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้ามีตัวไม้สองตัวในทีมทำฟื้นฟูประมาณสักช่วง หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ ช่วงนี้ก็ได้แปลว่าถ้าเกิดฟื้นฟูพลังงานของคุณไม่พอตรงช่องนาฬิกาเปลี่ยนเป็นฟื้นฟูพลังงานได้ หก การเลือกอาวุธคุณสามารถเลือกใช้ชิ้นที่เรามีใน ไอ ดี ลำดับจากบนลงล่างตามภาพภาพนี้ได้เลยครับอาวุธประจำตัวได้ อี เอ็ม เยอะมากและทีมสร้างความเสียหายจากรูน่าบูมไฮเปอร์บูมเบอร์เจนเพิ่มขึ้นด้วยส่วนอาวุธฟรีได้ฟื้นฟูพลังงานและได้ อี เอ็ม หรือชำนาญธาตุนั่นแหละขอขอบคุณข้อมูลอาวุธจากช่อง iWinToLose มากๆครับผมแปะลิงก์ช่องไว้ใต้คลิปเรียบร้อยเพื่อนๆสามารถไปติดตามช่องนี้กันได้ข้อมูลแน่นปักและสุดท้ายนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดู showcase ทีมที่ผมชอบกันว่ามีทีมไหนบ้างไปลุยกันเลยเดี๋ยวมีดู ซี หนึ่ง ด้วยแต่เริ่มจาก C ศูนย์ ก่อนนะทีมแรกคือทีมบูมที่เราอัปเกรดเป็นรูน่าบูมครับประกอบไปด้วยนาฮิดะและนิรูและตัวของโคโคมิซึ่งทีมทีมเนี้ยมันมีจุดเด่นเรื่องของการเคลียร์มอนหมู่ลองสังเกตดูว่ามอนเพิ่งเกิดมา wave หนึ่งนะครับแล้วก็แป๊บๆตายไป wave หนึ่งละแป๊บๆขึ้น wave ใหม่ละเป็นทีมที่เหมาะกับสายลิงมากๆครับแค่กด skill เปลี่ยนตัวออกกด skill เปลี่ยนตัวออกแล้วก็ให้บูมมันระเบิดไปเรื่อยๆครับพอมีท่าไม้ตายเราก็กดท่าไม้ตายหลักๆอ่ะผมก็จะดู stack ดวงจันทร์ของอ่า Lauma นะครับถ้ามันครบสามผมก็จะสลับตัวมาแล้วกด E ค้างแล้วก็สลับออกคือแค่นี้เลย <laughs> มันง่ายมัน easy ไปหมดเลยครับในการเจอมอนหมู่และในกรณีที่เราไม่มีนาฮิดะเราก็สามารถเปลี่ยนตัวของหมอไปนะครับมาทดแทนได้หรือจะเป็นน้องเหยาๆก็ได้และอีกหนึ่งตัวละครธาตุน้ำก็ใช้เป็นน้องไอโน่เนี่ยแหละครับซึ่งเขาสามารถแปะน้ำได้ดีอยู่แล้วในณตอนเนี้ยเขาแจกมาให้แค่ดาวศูนย์นะผมว่ากลุ่มดาวน้องน่าสนใจอยู่แต่เดี๋ยวต้องไปรอกดเพิ่มตู้หน้าครับอืมซึ่งถ้าดูในณตอนนี้เอาจริงๆดาวศูนย์น้องก็เล่นได้แล้วครับผมเดี๋ยวดูดิโหมะเฟืองมันระเบิดแบบตุ้มตามตุ้มตามคือแบบไวมากแป๊บๆมอนหาย <laughs> ดีครับผมก็ทำการแบบสลับสลับสลับตัวไปเรื่อยๆ แล้วก็ปล่อยให้บูมมันตุ้มใส่มอนแล้วมอนก็ตุ้มไปเลย โอ้โห สมกับเป็นลูน่าบูม และอีกหนึ่งทีมใหม่ครับ ทีมเนี้ยผมโคตรชอบเป็นพิเศษเลย คือโดยส่วนตัวผมเป็นคนที่พลิกแพลงเอาทีมพี่นิวกับฟูคู่กันแล้วปรับตามสถานการณ์อยู่แล้ว ไอตอนที่มอนน่ะมันอวย meta น้ำแข็ง ผมก็ใส่ตัวคุณยายใส่ตัวน้ำแข็งอ่ะมาเล่นกับพี่นิวกับฟู แล้วทีเนี้ยพอมอนอ่ะมันอวยเป็น mechanic ลูน่าบูมแล้วก็ลูน่าชาร์จหรือว่าจะพวกชาร์จสายฟ้าอะไรเงี้ย ผมก็แค่เอาตัวของอีเดฟ่านะครับเข้ามาแล้วก็เอาอีกหนึ่งตัวคือ Lauma เข้ามาแป๊บๆคือสามารถเคลียร์มอนได้แล้วเว้ย ทีมเนี้ยเป็นหนึ่งทีมที่ชอบเล่นและประทับใจมากๆ และสำหรับสายฟรีสายงบน้อยตัวละครสี่ดาวก็เอามาเล่นกับ Lauma ได้เยอะแยะเลยครับ อย่างถ้าเกิดเราจะได้เป็น Hyper Bloom ชิโนบุอยู่หน้าตู้หยิบมาเล่นได้ ปั้น อี เอ็ม เน้นชำนาญธาตุมีตัวละครอย่างน้อยๆก็เป็นตัวละครสี่ดาว มีอย่างไอโน่ก็เป็นตัวละครสี่ดาว แต่ว่าทีนี้ถ้าเพื่อนๆอยากจะได้ตัวของ buff ที่มันเป็นลูน่าบูมแรงๆนะครับ เพื่อนๆก็ใช้ตัวไอโน่เนี่ยเป็น main หลัก แต่ว่าทีนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยจะไม่เอา buff ลูน่าบูมแต่ว่าจะเอาเป็น buff พวก Hyper Bloom ใช่ไหมครับ ก็สามารถถอดไอโน่ออกแล้วก็ไปใส่ตัวละครตัวอื่นแทนได้ อีกทีมหนึ่งเล่นสายเบอร์เจียนก็เก่งครับ ให้โทมะเล่นเป็นสายที่เน้นความชำนาญธาตุเยอะๆ แล้วก็ให้มันระเบิดตุ้ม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 อยู่อย่างเงี้ย ผมก็เอาตัวของเหยาๆ dive ไปเลย <laughs> แป๊บเดียวครับมอนรอบๆตัวหายหมด เมื่อกี้เรา test C ศูนย์ กันไปต่อมาเราลองปลดดาวให้ดูกันบ้างครับ ซี หนึ่ง ผมโคตรชอบเลยเพราะเราถอดตัว heal ออกไปได้เลยไม่ต้องซีเรียสและไม่ต้องไปไขว่คว้าหาตัว heal ครับ ให้ Lauma เนี่ยเป็นตัว heal ให้ ส่วน ซี สอง ก็ทำให้ damage เพิ่มขึ้นอีกเยอะเลย แต่จริงๆ ในมุมผมนะผมเชียร์แค่ถ้ามีงบ ซี หนึ่ง พอแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูความชิลครับ อย่างที่เพื่อนๆทราบกันว่าเวลาบูมหรือมะเฟืองมันระเบิดใส่ตัวเราเองอ่ะมันค่อนข้างที่จะแรงมากๆนะครับ นี่แต่ดูพอเรามี Lauma โอ้โห คุณดูเลือดในทีมครับ เลือดยังแบบยังเยอะกันอยู่เลย เห็นปะนี่แล้วก็อ่ะมาดิ มาดิ จะมอนจะตี หรือเราจะโดนบูมก็แค่แบบเล่นไปเรื่อยๆ และไอ้ความชอบก็คือผมอะเอาโคโคมิออกไปเลย แล้วผมอะใส่น้องไอโน่เข้ามาครับ อือหือ แล้วแถมมันได้ตัวของไอ้สันพ้องเป็นไอตัวอะไรนะเขาใช้คำว่า not cry ป่ะ เออ เป็นแบบ not cry เล่นด้วยกันครับ อือหือ โคตรแรง และนี่คือความประทับใจทั้งหมดของผมครับ ที่อยากแชร์ให้เพื่อนๆได้ทราบ ถ้าสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดมันตอบโจทย์คุณก็ลุยเปิดได้ ถ้าไม่ตอบโจทย์ก็สามารถข้ามได้ครับ Lauma ผมคิดว่าตัวละครยังเติบโตได้มากกว่านี้ เออหมายถึงเติบโตทางความเก่งนะ อย่างล่าสุดอะเฮ้ย อยู่ดีๆก็ diff ตัวของเนฟเฟอร์มาเฉยเลย แล้วเขาเป็นธาตุไม้เหมือนกัน ก็เลยไม่ชัวร์ว่าทางเกมจะเอามาเล่นด้วยกันได้หรือเปล่านะ แต่ จากประสบการณ์ที่เคยเล่นเกมนี้มาเนิ่นนานนะครับมันแทบจะเป็นปกติอยู่แล้วอะที่ตัวใหม่ๆก็มักจะออกแบบมาเล่นกับตัวใหม่ๆอันนี้ก็ต้องไปรอลุ้นกันอีกทีหนึ่งครับและอย่าลืมว่ามันยังมีอีกหลายตัวใน Nod-Krai เลย Lauma ก็น่าจะเก่งได้มากกว่านี้ครับโอเคใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์สอบถามเพิ่มเติมได้เลยและถ้าคนที่เปิดตัวละครตัวนี้มาขอสอบถามความประทับใจของคุณเกี่ยวกับตัวละครตัวนี้หน่อยครับอะไรทำให้คุณเปิดอะไรทำให้คุณชอบอยากฟังความคิดเห็นของคุณจังหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนครับยังไงก็ฝากกดไลค์หนึ่งป้าบก่อนจากกันไปขอบคุณทุกๆการสนับสนุนมากๆขอตัวลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย